แชมป์เก่าทหารบกครับชนะมหาวิทยาลัยการกีฬาวิทยาเขตสุโขทัยนะครับในนัดแรกวอลเลย์บอลชิงถ้วยพระราชทานประเภทกครับ วอลเลย์บอล ซีเล็คประชาชนกชิงแชมป์ประเทศไทยปี 2567 ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่อาคารกีฬานิมิบุตรนะครับสนามกีฬาแห่งชาติปีนี้มี8ทีมเข้าร่วมแข่งขันก็แบ่งออกเป็น2สายแข่งขันแบบพบกันหมดในสายนะครับและนำเอาอันดับ1และ2ของแต่ละสายเข้ารอบรองชนะเลิศต่อไปเกมที่ดูอยู่เป็นสาย B นัดแรกครับสโมสรกองทัพบกแชมป์เก่าเสื้อสีเขียวพบกับมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตสุโขทัยถือเป็นการเจอกันของ2ทีมที่เต็มไปด้วยผู้เล่นทีมชาติไทยชุดใหญ่ทั้งชุดใหญ่แล้วก็ชุดอายุไม่เกิน 20 ปีนะครับก็ปรากฏว่าเป็นแชมป์เก่าทหารบกครับที่มีกัปตันจูนอมรเทพคนหารและบุญยฤทธิ์วงทรช่วยกันตบทำแต้มเอาชนะมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติสุโขทัยที่นำโดยชยุทธคงเรืองและสุวิทย์อาบูบากาไปได้3-0 เซตครับ3เซตรวดเลยนะครับ25-21 25-18 และ 25-19 ครับทหารบกเก็บชัยชนะนัดแรก ส่วนเกมที่2นะครับก็จะทำศึกดาร์บี้แมตช์กองทัพไทยทหารบกจะพบกับกองทัพอากาศนะครับส่วนสุโขทัยจะพบกับราชนาวีครับ